I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
สวัสดีครับผม GT กอล์ฟตะวันนะต้อนรับสู่ช่องของกอล์ฟนั่นเองนะครับวันนี้จะพาดูในรุ่นของ Everest Sport Special Edition นะตัวบวกแพ็กเกจนั่นเองนะก่อนที่จะพาไปดูพี่ๆที่เพิ่งเข้ามานะครับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามากดติดตามช่องของกอล์ฟแล้วก็กด Subscribe ให้กอล์ฟด้วยแล้วกันนะครับพาไปดูกันคันนี้กับตัว Everest Sport Special Edition ที่มีการแต่งจัดเต็มมาเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการทำสีใหม่นั่นเองนะในการ wrap สติกเกอร์หรือว่าการจัดเต็มในเรื่องของช่วงล่างและชุดเบรกหรือว่าเรียกว่าชุดสุลต่านนั่นเองนะฮะจัดไปเซตตัวนี้สวยๆเลยนั่นเองนะครับ เรามาดูกัน นะคันนี้นะครับเป็นตัว Everest Sport ราคาอยู่ที่ 1,619,000 บาทนะฮะตัวเครื่องยนต์ต่างๆก็จะเป็นตัวเทอร์โบตัวเดียวนะครับ170 ม้าแรงบิดอยู่ที่405 นิวตันเมตรนั่นเองนะฮะกับตัวนี้ ตัว Everest Turbo นะตัวนี้170 ม้าแรงบิดอยู่ที่405 นิวตันเมตรนะครับคุณผู้ชมนะได้เครื่องตัวใหม่ที่พัดลมหน้าเครื่องไม่มีแล้วนะครับใช้เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้ามีรีเลย์มีเทอร์โมสตัทในการปรับการทำงานของรอบตัวพัดลมนะทำให้เครื่องเนี่ยมันเดินเครื่องได้เงียบมากขึ้นนะครับแล้วก็การส่งกำลังไปสู่ชุด torque converter ทำได้ดีมากขึ้นนะลดการสูญเสียกำลังเพราะไม่มีสายพานไฮดรอลิกเกี่ยวโยงกับตัวเครื่องยนต์แล้วนะพัดลมก็ระบายความร้อนได้เสถียรมากขึ้นไม่ต้องอาศัยรอบของเครื่องยนต์สมมุติว่าเครื่องร้อนจะจัดเลยแล้วรถจอดอยู่นิ่งนะครับพัดลมต้องการ speed ที่เยอะกว่านั้นแต่มันทำไม่ได้เพราะว่าเครื่องมันรอบเดินเบาอยู่มันก็จะส่งผลให้การระบายความร้อนช้าความร้อนขึ้นสูงนะครับระบบปรับอากาศในรถก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำความเย็นไม่ค่อยได้นั่นเองปัญหาพวกนั้นจะหมดไปเพราะตัวนี้เป็นพัดลมหม้อน้ำแบบไฟฟ้านั่นเองนะตัวนี้ที่ได้ไปแบตเตอรี่ได้เป็นตัวดีสุดอยู่แล้วนะครับเป็นตัว AGM แบตเตอรี่นะครับ80 แอมป์800 CCA ให้ค่า CCA ที่สูงมากถึง800 CCA งั้นการสตาร์ทเครื่องต่างๆนะครับทำได้หมดกังวลไร้ปัญหาและแบตที่เป็น AGM เป็นแบตที่จ่ายไฟได้นิ่งได้เสถียรที่สุดจ่ายไฟได้ลึกที่สุดณปัจจุบัน แล้วก็ตัวกำลังของตัวแบตให้สูงถึง80 แอมป์นะฮะให้มาแบบนี้แบตลูกใหญ่แบบนี้นะครับสิ่งที่ต้องคู่กันเรื่องของไดชาร์จฟอร์ดให้ไดชาร์จที่ใหญ่มากนะคุณผู้ชมนะตัวนี้ให้มาใหญ่ถึง250 แอมป์นะครับ250 แอมป์เลยตัวเดิมเนี่ย230 แอมป์ใหญ่แล้วนะตัวใหม่นะครับเปลี่ยนเป็น250 แอมป์นะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะสังเกตว่านะเขาวางเครื่องไว้ที่ตรงกลางแล้วก็ชิดด้านในที่สุดนะครับเพื่อให้หลักเขาเรียกว่าสมดุลหรือโมเมนตัมมันดีที่สุดขับรถได้ดีที่สุดบวกถึงความปลอดภัยกรณีเกิดอุบัติเหตุนะครับในการชนที่ด้านหน้าหรือด้านข้างเนี่ยที่มันจะมีคานแข็ง safety อยู่รอบคันทำให้การกระแทกเข้าไปหาเครื่องยนต์ สู่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันทำได้ยากมากขึ้นลดการ เสียหายที่ตัวเครื่องยนต์หรือว่าชุดเกียร์นั่นเองนะครับในการจัดวางแบบนี้ตัวนี้เขามีเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะแต่ว่ามีโหมดตัว M ให้นะครับก็สามารถที่จะเลือกเป็น manual ได้อะไรได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็เรื่องของชุดเบรกนะฮะระบบเบรกจะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วตอนนี้นะครับเป็น electronic brake booster นะคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะครับ จะไม่เป็นปั๊มลมเบรกแล้ว พอมันไม่เป็นหม้อลมเบรกสิ่งที่ได้เลยก็คือเบรกมันไม่แข็งนั่นเองเวลาลืมสตาร์ทนะครับเบรกมันจะไม่แข็งแล้วก็เรื่องของการจ่ายน้ำมันเบรกนะคุณผู้ชมดูนะมันจะเป็นท่อเห็นไหมมันจะมีสีอยู่สีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดงแบบนี้นะครับในการจ่ายตัวน้ำมันเบรกไปสู่ล้อต่างๆนะใช้เซ็นเซอร์จับงั้นแต่ละล้อจะจ่ายน้ำมันเบรกไปไม่เท่ากันทำให้การเบรกอ่ะมันนุ่มนวลมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้นนะครับลดการเสียการทรงตัวได้นะครับแล้วก็ทำงานคู่กับระบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกด้านหน้า AEB ตัวจับคนเดินถนนต่างๆที่มันจะมีการ safety นะตัวนี้ก็จะเข้ามาเสริมทำให้ระบบต่างๆมันสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองนะนี่คือระบบที่ให้ไปตัวเครื่องยนต์นะครับได้ไปสำหรับ Everest Special Edition นะอันนี้ที่ทำเมื่อกี้เปิดฝากระโปรงคุณผู้ชมน่าจะเห็นว่ามันเป็นสีขาวนะมันเป็นสีขาวนะตัวรถเดิมนะครับแต่ตัวนี้เป็น wrap sticker ไปนะครับเป็นสีเทานมนะสีเทานมหรือสีเทาพอชนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะส่วนตัวนี้เป็นตัวชุดกระจังหน้าของ Victor เวอร์ชัน3นะไอ้ตรงนี้ที่เขาเขียนว่าสีฟ้านะความจริงไม่ใช่นะครับคือเขาบอกนะชุดแต่งตรงนี้มันเลือกได้นะไอ้ไฟ daytime ของเขาเนี่ยว่าเป็นสีขาวหรือสีฟ้าคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีฟ้านะครับงั้นทาง Victor เขาก็ต้องส่งมาเพื่อให้รู้ว่าไอ้เนี่ยมันเป็นสีอะไรนะครับส่วนไฟสิวเนี่ยเลือกเป็นสีส้ม3จุดนะกระจังสเกิร์ตด้านล่างนะครับชุดของ Victor wrap สติกเกอร์ให้มันเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถไปอยู่แล้วนะครับตัดกับตัวสีตัวดำเงานั่นเอง Absolute Black นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าของ ตัว Everest Sport นะมีให้ครบหมดตัวจับด้านหน้าป้องกันนะตัวจับคนเดินถนนด้วยนะครับแล้วก็เตือนการชนด้านหน้าช่วยเบรกด้านหน้า AEB นะพวกนี้มีให้หมดนะครับแล้วก็มีระบบช่วยหักพวงมาลัยนะครับช่วยหักนะไม่ได้หักให้เรานะครับช่วยเสริมแรงหักพวงมาลัยก่อนที่จะเกิดการชนสมมติว่าขับมาปุ๊บระบบ AEB มันเตือนนะครับตกใจเฮ้ยมันต้องหักซ้ายแล้วเราหักซ้ายไปนิดเดียวไอ้ระบบนี้มันจะช่วยหักซ้ายให้เยอะขึ้นให้รถมัน หลบสิ่งกีดขวางได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่คือระบบที่ใส่เข้ามาให้ด้วยแล้วก็มีตัวกล่องเรดาร์นะคุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับ นี่ กล่องเรดาร์ตัวนี้คือของเด็ดของดีนะโดยปกติทั่วไปรถทั่วไปเนี่ยระบบจับเลนต่างๆเขาจะให้แค่กล้องข้างบนกล้อง ADAS ที่ได้เห็นบ่อยๆได้ยินกันบ่อยๆเขาจะมีแค่ ADAS ก็จะไม่มีเรดาร์ นะครับถ้ามันไม่มีเรดาร์แล้วมันมีเฉพาะ ADAS มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในกรณีที่ทัศนวิสัยไม่ดีนะฝนตกหนักมองข้างหน้าแทบไม่เห็นหมอกลงจัดๆเลยนะครับไอ้กล้องเนี่ยมันก็เหมือนตาเราตามันบอดงั้นระบบตรวจจับด้านหน้าช่วยเบรกต่างๆจบสนิทมองไม่เห็นนะครับแต่ตอนนี้มีกล่องเรดาร์เข้ามาช่วยทำให้ทัศนวิสัยที่เลวร้ายแบบนั้นนะครับตัวเรดาร์มันจะยิงแล้วก็มีการสะท้อนกลับเข้ามานะทำให้การทำงานระบบต่างๆทำงานได้ดีมากขึ้นระบบ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยเบรกให้ถึงจุดหยุดนิ่งต่างๆเนี่ยนะพี่สามารถกดใช้ตรงนั้นได้เลยเกิดสถานการณ์พี่กดโหมดตัวนี้มีกล่องเรดาร์เข้ามาช่วยเข้ามาประคองสายตามองไม่เห็นกล้อง ADAS มองไม่เห็นเรดาร์มองเห็นช่วยลดอุบัติเหตุได้เลยนั่นเองนะฮะกับระบบตัวนี้ที่ Ford ใส่เข้าไปนั่นเองนะครับด้านหน้าประมาณนี้ ส่วนตัวเรื่องของช่วงล่างนะครับคันนี้ใช้เป็นช่วงล่างตัวเดิมของเขานะช่วงล่างตัวเดิมของตัว Ford เพราะว่าคันนี้ไม่ได้โหลดลงนะใช้ความสูงเท่าเดิมนะครับปีกนกเดิมมีให้อยู่แล้วแล้วก็ตัวโช้คนะครับของตัว Everest ก็เป็นโช้คที่ดีอยู่แล้วนะคันนี้เขาเพิ่มในเรื่องของเน้นในเรื่องของชุดระบบเบรกนะครับเปลี่ยนเบรกใหม่เป็น 21Z นะสีเขียวมะนาวสะท้อนแสงนะครับเป็นเบรกไฟฟ้า 6 pot นะพร้อมจานเนี่ยขนาด 410 เป็นจาน high carbon เซาะร่องแบบนี้นะครับจาน high carbon ก็คือเรื่องของการระบายความร้อนที่ดีนะเรื่องของการ ทำความสะอาดเรื่องสิ่งสกปรกจากผ้าเบรกเนี่ยกวาดฝุ่นไปตัวจานซกล่องเนี่ยทำให้ดีนะครับเบรกไฟฟ้าที่เป็น 6 pot นะของเดิม 4 pot ดีไหมดีนะครับมันเป็น 4 pot เรียงอย่างนี้ นี่จานเนาะนะครับมันจะเป็น 1 2 3 4 เรียงฝั่งเดียวเวลาจับมันจะกระแทกฝั่งเดียว นะแต่พอเป็นเบรกไฟฟ้า 6 pot มันจะกระแทกคู่นะจับเป็นคู่อย่างนี้แล้วเวลาจับนะมันจะจับไม่ใช่จับพร้อมกันหมดนะมันจะค่อยๆเรียงลูกสูบเข้ามานะครับคำนวณตามความเร็วแบบเบรกไฟฟ้าสิ่งที่ได้เลยคือเบรกมันอยู่มากขึ้นเบรกมันนุ่มนวลมากขึ้นนะครับแล้วเบรกที่ความเร็วสูงมันอยู่กว่าเพราะว่าพื้นที่ในการจับกระแทกของเขามันเยอะกว่าป้องกันอาการเบรก fade เวลาเบรกฉุกเฉินได้แน่ๆนะครับไม่งั้นรถแพงๆเขาไม่ใส่กันนะคุณผู้ชมนะครับไม่ใช่เบรกเดิมไม่ดีนะแต่เบรกเดิมได้เจอสถานการณ์ฉุกเฉินขับมาเร็วมากๆแล้วเวลาเบรกอะเบรกมันจะ fade ไปเลยมันจะวืดมันไม่อยู่มันหายไปเลยเพราะว่าความร้อนมันร้อนจัดแล้วลูกสูบมันจับทางเดียวมันไม่พอนะฮะพอเปลี่ยนเป็นเบรกไฟฟ้า6 pot แบบนี้ความปลอดภัยดีมากขึ้นแน่นอนนะ 100% นะครับการเบรกต่างๆระยะสั้นลง 100% แน่นอนนะครับล้อเป็นล้อเบา Performing นะฮะก้านตัว Y สีดำเงาจับคู่ยางตัวโยนะครับเป็นตัวโย RT 275 55R 20แบบนี้พอเป็นล้อเบานะครับข้อดีเลยคือน้ำหนักโดยรวมของตัวล้อและยางเนี่ยมันเบากว่าล้อเดิมโรงงานงั้นการสั่นสะเทือนนะจากตัวรถนะครับจากพื้นถนนเข้าไปสู่ตัวโช้คเนี่ยมันน้อยลงนะครับเพราะว่าล้อมันเบากว่านะครับก็ทำให้โช้คมัน firm การทำงานระยะยาวขับยาวๆโช้คมันยังคง firm อยู่ตัวนี้ก็ช่วยด้วยนะครับในการใส่ล้อเบาแบบ performing แบบนี้เข้าไปนะการตกแต่งอื่นๆตัวนี้ไม่ต้องทำแล้วนะใส่สติกเกอร์สีเทาพอชเข้าไปตัวนี้ของโรงงานนะตัว Special Edition wrap จากโรงงานเลยรับประกันตามตัวรถ5ปี 150,000นะฮะตัวนี้ได้หมดที่เหลือก็ติดแค่ตัวชุดครอบสีดำเงาให้มันเข้ากับชุดมือเปิดซุ้มล้อสีดำเงาจากตัววิกเตอร์นะครับช่วงล่างด้านหลังเนี่ย เป็นวัดลิงก์ไฟฟ้า 5 แกนตัวจบอยู่แล้วช่วงล่างตัวเทพรถยุโรปตัวท็อปใช้กันวัดลิงก์ไฟฟ้า 5 แกนอยู่ในรถเอเวอเรสต์ด้วยงั้นปัญหาคานแข็งที่รถ PPV ที่รถ PPV เจอนะครับกระแทกกระทันนั่งแล้วเมาแล้วอ้วกเด้งต่างๆคันนี้จบนั่งได้จริงนะจากตัววัดลิงก์ไฟฟ้าแก้ปัญหาตรงนี้จบไปแล้วนะครับท่อด้านหลังเปลี่ยนนะ ให้เข้าสไตล์มากขึ้น นะโชว์ท่อหน่อยนะครับเอาท่อเดิมออกใส่เป็นตัว HKS ปลายคู่ออกด้านข้างนะครับเป็น Kevlar นะทาง HKS ตัวนี้เคลมมาของแท้จากญี่ปุ่นนะครับเพิ่มมาให้อีก2 horsepower หรือ2แรงม้านั่นเองนะครับก็ได้ตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะ ส่วนด้านท้ายตัวรถมันสวยอยู่แล้วนะคันนี้ Everest Signature นะครับของตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรใส่ชุดครอบสีดำเงาไปนะตัดกับตัวชุดสเกิร์ตของทางวิกเตอร์นะครับตัดด้วยลายสีน้ำเงานะครับปลายท่อเป็นเลข 8 แบบโครเมียมแบบนี้ก็สวยแล้วนะพี่ๆมองมาคุณผู้ชมมองมาทำแค่นี้สวยเลยนะแต่งไม่ต้องเยอะมากรถเดิมมันดีอยู่แล้วนะครับไฟท้ายเดิมก็ครบชุดอยู่แล้วคันนี้ทำสติ๊กเกอร์ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางใส่เบรกแค่นี้นะรอแจ่มๆเลยนะครับมาดูออปชั่นภายในกันฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับคันนี้นะได้ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดไฟฟ้าด้วยรีโมทต่างๆนะครับกดได้แล้วรถอเนกประสงค์นะ ขนของได้จริงนี่ขนโชว์เลยนะครับเรียกว่ามันอเนกประสงค์พี่จะทำอะไรกับคันนี้นะได้หลากหลายมากจะท่องเที่ยวจะทำงานจะออกทริปนะครับเพียงพอแน่นอนต่อการใช้งานนะเรียกว่าเหมาะกับ ทั้งทำงานแล้วก็กับครอบครัวก็เหมาะหมดกับ7ที่นั่งที่ใช้งานได้จริงกับ Everest นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับเรื่องของ ห้องคนขับนะด้านหน้าสายใหญ่อยู่แล้วล่ะนะสำหรับ Everest นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ8ทิศทาง วัสดุทุกอย่างเป็น soft touch นะแล้วก็เป็นหนังสีดำตัดด้วยตัวด้ายนะสีเทาเข้มแบบนี้กระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าอยู่แล้วปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับได้ระบบออโต้ทั้งหมดและล็อกเป็นล็อกไฟฟ้า push start ได้อยู่แล้วเปิดปิดไฟหน้านะครับตัวไฟหน้าเองเนี่ยสามารถปรับระดับสูงต่ำได้อีก4ทิศทางนะไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังตัวนี้ให้ครบหมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์พี่ได้จอสี ราคานี้คือได้จอสีเลยนะครับ นี่ได้จอสีแบบนี้ไม่ใช่จอเข็มนะติดไฟเอากระดาษส่องไม่ใช่นะราคานี้จ่ายได้แบบนี้เลยนะบางแบรนด์นะจ่ายไปเกือบ2 ล้านพี่ยังไม่ได้จอสีแบบนี้นะคันนี้ได้เลยแล้วจอกลางใหญ่มาก 12.4 นิ้วระบบ Sync 4A นะมีแอปพลิเคชันให้ด้วยนะดูได้รถอยู่ไหนล็อกรถสั่งล็อกรถระยะไกลสตาร์ทรถพร้อมเปิดแอร์นะมีให้หมดแผนที่ map ต่างๆนะครับสามารถที่จะลิงก์เข้าไปที่หน้าจอแบบไร้สายผ่าน Apple CarPlay ผ่าน Android Auto จอทัชสกรีนนะ CPU ตัวใหม่ตอบสนองเร็วกล้อง 360 ต่างๆออกจอใหญ่เบิ่มๆแบบนี้นะดูง่ายดูถนัดแน่นอนนะครับแล้วก็ จุดเชื่อมต่อจุดชาร์จครบหมด Type C Type A Wireless Charger นะครับมีให้โหมดขับขี่4โหมดเรื่องของเกียร์นะครับที่ก็บอกไปเล่นตัว M ได้บวกลบได้ขึ้นโค้งขึ้นเขาได้หมดนะครับตัวนี้มีให้ครบระบบความปลอดภัยภายใน Airbag อีก7ลูกนะมี Airbag 7ลูกให้เลยนะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะพร้อมจุดเชื่อมต่อนะครับเป็น Type A รองรับการติดกล้องหน้ารถพี่ติดได้เองไม่ต้องเดินสายนะเอากล้องแปะเอาสายเสียบนะไม่ต้องไปเดินผ่านหลังคาให้วุ่นวายตัวนี้อำนวยความสะดวกให้หมดแล้วนะครับ สำหรับ Everest Sport นะบวก Special Edition เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็แต่งแบบนี้นะราคาอยู่1.6 ล้าน นะตีเป็นกลมแล้วกันนะอยู่1.6 ล้านจำง่ายๆนะครับแต่คุณผู้ชมที่ต้องการซื้อรถต้องการออกรถนะโทรปรึกษาเคสโทรปรึกษาการแต่งต่างๆโทรหากอล์ฟได้เลยนะตลอด24ชั่วโมงนะครับถ้าไม่ได้รับสายเดี๋ยวจะรีบโทรกลับนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ